ລາຍການຕໍ່ໄປນີ້ເປັນລາຍການທີ່ເໝາະສຳລັບຜູ້ທີ່ມີຄວາມຝັນທຸກໄວ.
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านเม็กใหญ่ โรงเรียนบ้านเม็กใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตห้า เปิดสอนระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนระดับอนุบาล แปดสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สามสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารของนายชีวินบุญถม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอานนท์รูปแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ได้มาตรฐานการศึกษา ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ ส่งเสริมสุขภาพ และสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการศึกษา และได้พัฒนาโรงเรียน เพื่อขอรับประเมิน สถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน และได้สรุปผลการดำเนินงานในแต่ละด้าน ตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ดังนี้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนโรงเรียนบ้านเม็กใหญ่ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน อาทิ โครงงานคุณธรรม โครงงานเพื่อสุขภาพ เป็นต้น ส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และภูมิใจในความเป็นไทย โดยได้จัดกิจกรรม ยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม กิจกรรมชุมนุมโปงลางสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้าน นอกจากนั้นยังได้จัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกของการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน อาทิ การปลูกต้นไม้ บำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ นักเรียนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ และคิดแก้ปัญหาได้ อย่างสมเหตุสมผล โดยส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมสภานักเรียน และโครงงานคุณธรรม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ด้านทักษะการใช้ภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เช่น กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมภาษาอาเซียนน่ารู้ เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ สามารถนำไปใช้ในการสื่อสาร ในชีวิตประจำวัน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้และเทคโนโลยี ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เช่น กิจกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลทางการเรียนรู้ เป็นต้น นักเรียนได้รับการตรวจชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และทดสอบสมรรถภาพตามเกณฑ์ พบว่านักเรียนมีน้ำหนัก ส่วนสูง ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวได้ และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นผู้ห่างไกลจากสารเสพติด และอบายมุขทั้งปวง ทั้งนี้ เพราะโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริม และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ และกีฬานันทนาการทุกปีการศึกษา อาทิ กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมชุมนุมออกกำลังกาย กิจกรรมฮูลาฮูปร่วมใจไร้พุง โรงเรียนใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการทำหลักสูตร มีการประชุม วางแผน วิเคราะห์หลักสูตร โดยเปิดโอกาสให้ชุมชน มีส่วนร่วม หลักสูตรจึงมีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษา มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และนำผลการประเมินนั้น มาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรทุกปีการศึกษา โรงเรียนได้จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้าน และนำผลนั้นมาพัฒนานักเรียน ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง แสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ โดยให้นักเรียนได้เลือกกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ ได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยใช้กระบวนการกลุ่ม และแหล่งการเรียนรู้ อาทิ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ มีการจัดทำแผนบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มวิชาอื่นๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น กิจกรรมการสานกระติบข้าวด้วยคล้า กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน เพื่อเข้าแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการของท้องถิ่นและระดับประเทศต่อไป โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยที่ครูผู้สอนนำผลมาตรวจสอบและส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาและเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลผู้เรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย กำหนดเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนที่ช่วยยกระดับคุณภาพ โดยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้อง และเหมาะสมกับการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้มีการประเมินที่ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ ความประพฤติ พฤติกรรมการเรียน การร่วมกิจกรรม และนำผลงานจากโครงงาน หรือแฟ้มสะสมผลงาน มีการกำหนดเกณฑ์การตัดสินผลการเรียน ที่ช่วยยกระดับคุณภาพนักเรียนชัดเจน และรายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อนำผลการเรียนไปพัฒนานักเรียน พัฒนาการสอน และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูมีส่วนร่วมในการวางแผนจัดหาและผลิตสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ระหว่างสถานศึกษากับครู และผู้ปกครองหรือชุมชน รวมทั้งได้นำสื่อไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาระบบการให้บริการ การใช้ การบำรุงรักษาสื่อและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ การขยายผลการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพ และเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์และสังคม มุ่งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จัก และเข้าใจตนเองอย่างหลากหลาย รู้จักแสวงหาข้อมูลสารสนเทศ ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม ปรับตัว และปฏิบัติตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม จัดชุมนุมทางวิชาการ ให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสดงออกได้อย่างหลากหลาย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการแนะแนว และกิจกรรมนักเรียน อาทิ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของนักเรียน และชุมชนอย่างหลากหลาย ทำให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเกิดความสะดวกในการเรียนรู้ โดยได้ปรับปรุงแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ให้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน ทั้งยังมีความสวยงาม ร่มรื่นและปลอดภัย มีการปลูกไม้ยืนต้น ไม้ประดับบริเวณรอบๆโรงเรียน อย่างสวยงาม และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานที่ครอบคลุมถูกต้อง และสมบูรณ์ โดยจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ โดยใช้ระบบโปรแกรมที่ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเก็บข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมในสถานศึกษา และผลการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา อาทิ การทำเว็บไซต์ของโรงเรียน การใช้โปรแกรมในการจัดเก็บข้อมูล น้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และนโยบายในการจัดการศึกษา ตลอดจนสภาพของท้องถิ่น มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน ใช้การบริหารเชิงกลยุทธ์ และใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณได้อย่างเหมาะสม และมีแผนการกำกับติดตาม ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน มีการรายงานผลการใช้งบประมาณเป็นระบบ โปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการจัดบริการต่างๆ สวัสดิการให้แก่บุคลากรตามความเหมาะสม และทั่วถึงมีการจัดอาคารสถานที่ อาคารเรียน อาคารประกอบเพียงพอทุกชั้นเรียน มีความสะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มั่นคงแข็งแรง เหมาะสม เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดอุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคาร มีปริมาณที่เพียงพอ รอบบริเวณอาคารอยู่ในสภาพที่ดี สะอาดและปลอดภัย จัดระบบการซ่อมบำรุงเหมาะสม มีการตรวจสอบระบบสาธารณูปโภค เช่น ระบบน้ำ ไฟฟ้า อยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย และมีระบบป้องกันอันตราย มีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้ประชุม วางแผน กำหนดวิสัยทัศน์ และเป้าหมายการจัดการศึกษาร่วมกัน รวมทั้งได้รับความร่วมมือของชมรมศิษย์เก่า ผู้ปกครองและชุมชน และหน่วยงานองค์กรต่างๆ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการ กิจกรรม ร่วมกับชุมชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน อาทิ โครงการระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ มาใช้เพื่อการศึกษา กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการนำผลการพัฒนา มาดำเนินการให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม การสนับสนุนของชุมชนในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นแหล่งวิทยาการในการให้ความรู้และบริการชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริการวัสดุอุปกรณ์ ด้านเทคโนโลยีเป็นต้น ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเม็กใหญ่ เป็นผู้มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการและการบริหารสถานศึกษา มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้อื่น ทั้งในและนอกสถานศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องมากมาย อาทิ รางวัลครุสดุดี และผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับเพชร เป็นต้น ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจ เป้าหมายการจัดการศึกษา หลักสูตร จิตวิทยาและพัฒนาการของนักเรียน สามารถนำมาใช้ในการส่งเสริม และพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล มีทักษะและจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีความเสียสละ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อุทิศตนในการพัฒนานักเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และใช้กระบวนการวิจัย พัฒนาการเรียนการสอน จนได้รับการชมเชย และได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆมากมาย อาทิ รางวัลครูสอนดี รางวัลครูดีในดวงใจ ครูต้นแบบ ครูแกนนำต่างๆ คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริม และพัฒนาข้าราชการ และบุคลากรสนับสนุน อาทิ ครูอัตราจ้าง พนักงานราชการ นักการภารโรง ผู้ปกครอง ให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา ในการจัดการศึกษา มีความตระหนัก และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน และบทบาทหน้าที่ของบุคลากรไว้อย่างชัดเจน ตามความรู้ความสามารถ จัดระบบการนิเทศติดตาม ประเมินและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ จัดทำโครงการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่บุคลากรทุกฝ่ายอย่างเหมาะสม อาทิ การเยี่ยมป่วย การแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ การจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากร ไม่ว่าจะเป็น ด้านการเงิน การศึกษาต่อ โดยพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง และทั่วถึง มีการจัดทำโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ใช้หลักการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม เน้นการทำงานเป็นระบบ และเกิดประโยชน์ในวงกว้าง โดยผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ และยึดเป้าหมายความสำเร็จของงานร่วมกัน ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จดังนี้ โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน เช่น โครงงานส่งเสริมสุขภาพ โครงงานคุณธรรม กิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม กิจกรรมจิตอาสาเป็นต้น จากการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมดังกล่าว ทำให้เกิดประโยชน์ต่อพัฒนาการของนักเรียนรอบด้าน และครอบคลุมทั้งสถานศึกษา ได้รับการยอมรับจากครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้องมากมาย อาทิ ด้านวิชาการ กีฬา กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลงานอย่างแพร่หลาย